ก็คลิปเก่าๆเราหายเกลี้ยงเลยนะ เอาละขึ้นทางด่วนกลับบ้านกันดีกว่า ดูซิถนนโล่งไหม รถแล้วเขาวิ่ง3กว่าๆแล้วด้วย
ใช่ เพราะว่ามันไปอยู่ตรงนั้นไง พี่สาวอ่ะ จะเข้าห้องก็เข้าไม่ได้ไง ค่ะกำลังจะตีรถกลับแล้วแม่เนี่ย เอาเด็กลงหน้าคอนโดแล้ว โอเคจ้ะ
อย่าลืมส่งคลิปผีที่มันยาวอย่างเงี้ย ให้พี่เนี่ยส่งทางไหนง่ายที่สุดวะ
อ้าวกระเป๋าตังค์ กระเป๋าตังค์ไปโยนไว้ไหนอะ
อยู่ข้างหน้าแล้ว
อ๋ออยู่นี่
เราวิ่งเข้าหัวลำโพงเท่านั้นแหละ
หัวลำโพงบ้าอะไร
จริง ตรงที่ขึ้นทางด่วนนะเขาเรียกว่าหัวลำโพง
ไม่ใช่
เลี้ยวขวานี่ไหมหรือตรงไปก่อน
ตรงไปก่อน เลี้ยวขวาข้างหน้า เลี้ยวขวาย่านนี้
ติดไว้1,000นะเดี๋ยวให้ ขอให้สบายใจเองจ่ายเองก็จ่ายไป แต่น้ำมันพี่จ่าย
วันนั้นเติมน้ำมันพ่อไปกี่บาท
500เอง
ทำอะไรของมันวะ
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรแล้วทำทำไม
มันไม่ได้เลี้ยวทางเดียวหรอกนะ
อยากนั่งเลี้ยวขวา
โอ้โหโคบูโอลูกพ่อ สงสัยโคบูโอจะง่วงนอน ตรงไปแล้วก็เลี้ยวขึ้นทางด่วน สายทางด่วนไม่ใช่สายนี้
ใช่ ใช่ข้างหน้า เนี่ยซ้ายเนี่ย
รู้แล้ว เงินนะ เอาเงินด้วยครับ
ไม่เสีย
โอ้ย ให้โชคดีโชคดีโชคดี หัดที่ไปสีคนมีเจ้าของ ให้โชคดี ตาจอง
ปิดแล้วนะไปถูกแล้วมั้ง
ปิดไปเลย เขาเป่าร้องว่าเขาโสดสิงสิง
ไฟเลี้ยว
หนูไม่รู้ ว่าแฟนมี
ไอ้คันเนี้ยขับเหมือนพี่อ่ะ
ไม่นี่มีรถหลังมาแล้วข้างหน้านี่แบบว่า
ขับเหมือนพี่เลยคล่อมอยู่อย่างนั้นอ่ะคนจะไปก็ไม่กล้าไป
แม่ง งามวงวานตรงไปเมากัญชามาหรือเปล่า เมากัญชาถูกกฎหมายหรือเปล่า เดี๋ยวให้ดูต้องมีข่าวคนเมากัญชาตายแน่ เพราะว่า แม่งถูกกฎหมายแบบแม่งแรงอ่ะ มัน พี่ว่าต้องศึกษาจากเมืองนอกเยอะกว่านี้ไหม หนูไม่รู้ ว่าแฟนมี เห็นมาดีสูบเชียบเพียบนิ่ง ขึ้นทางด่วนฟรีไว้เฮ้ย อ่านป้ายงามวงวานไปดิ
อยากขับรถเหมือนพี่เลย ค่อมค่อมหงายหงายค่อมค่อมหงายหงายเนี่ย คนอื่นไม่กล้าแซงค่อมแม่งตลอดทาง
ดูป้ายงามวงวานเอาไว้ ให้สัญญาณไฟตลอด แจ้งวัฒนะงามวงวานตรงไป มีคันหนึ่งแม่งจะแซงขวาออกไปนะ แอคคอร์ดบัวเนี่ย มันจะสวนเราละ เมอร์เซเดสเบนซ์เว้ย นี่วิ่งยังไม่ถึง140เลยแหละ โอ้ยนี่แซงไปแล้ว พวกนี้ขับอย่างเงี้ยต่อให้เป็นบนทางด่วนก็เรียกว่าอันตราย มันเห็นได้ชัดเจนว่ามีอะไรเนี่ย ไม่ทัน ต้องไว้ใจว่าข้างหน้าเนี่ย ไม่มีขวดหรือสิ่งกีดขวาง หรือหมามันจะมาเดินบนทางด่วนไหม เองว่ามีหมาเดินบนทางด่วนไหม นี่ตะกี้วิ่งไปแค่130เองนะ ซึ่งคันนี้มัน3ปลายๆนนนะ บอก300ปลายๆเลยเหรอเพ่ <laughs> รถบานตะไทยเลยว่ะ โอกาสหน้าพี่จะมาหา ใหม่ แม่วินมอโอแม่งถึงงามวงวานแล้วไปเที่ยวพัทยากันไหม <laughs> เขียวเอ๋อมาเลยว่ะ เข้าใจคิดนะทางด่วนฟรี คนใช้รถใช้ถนนมันก็ แม่งถึงงามวงวานแล้ว คือบอกตัวเราไม่รู้แรงปลายของมันตอนนี้ก่อนและหลัง แต่อันนี้ถือพอว่ารู้ได้ว่าก่อนและหลังเป็นยังไง ทางด่วนฟรีวันนี้นะมอบเป็นหนึ่งบทเพลง นะเป็นกำลังใจแต่ผู้ใช้รถใช้ถนนทั้งหลายนะครับ ท่านผู้ชม โอกาสหน้าพี่จะมาหา ใหม่ แม่วินมอเตอร์ไซค์ พวงมาลัยไข่พุทรา แม่งไปเที่ยวพัทยาดีกว่าอย่างนี้ ทำไมมันสั่ง เบเกอร์ หรืออะไรที่มันเล็กๆไปส่งอ่างทองแต่ถนนมันไม่ดี แป๊บเดียวงามวงวานแล้ว วิ่ง130ตะกี้ คันนี้รู้สึกจะ ขึ้นเต็มเคยวิ่งเต็มที่140ตอนเราไม่ได้มองด้วยเพราะว่าเราวิ่งแซงตอนที่เราไปต่างจังหวัด ไม่เคยวิ่งเลย140เลย อันตรายนะ ขับรถ เรามันโตแล้วอะประสบการณ์สั่งสอนว่าความปลอดภัยสำคัญที่สุด ไม่ใช่แข่งในสนามนะ เราจะเป็นตำนานนะ ไม่ใช่ ดาวรุ่งพุ่นแรง ผมบอก <coughs> ผู้ชม ที่ติดตามเซอร์เดย์ได้เลย พี่พีททองเจือเนี่ยเอาเราไปเอ่ยชื่อเขาไม่ผิดหรอนะ ก็แกพูดถูกเลย ว่าการเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนล้อยางเนี่ย ไม่ได้ให้แค่ความสวยงามนะครับ การเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนล้อยางเนี่ยได้สมรรถภาพถ้าคุณเลือกได้ถูก เลือกได้ดีเลือกได้ถูก มันเพิ่มความแบบว่า สมรรถนะการขับขี่ แล้วก็เกาะถนนมากขึ้น อย่างชัดเจนเลย ชัดเจนมากเดี๋ยวนี้รถ ขนาด MG ZS Sport ที่โฆษณามาใหม่เนี่ยนะ ยังเขาเรียกว่า ลงสัก19-20เลยมั้งแล้วเป็นแม็กแบบโอ้ผมเห็นแล้วผมชอบเลย ยางบางด้วยถ้าผม มีโอกาสได้ใช้ MG ตัวนั้นนะผมจะภูมิใจในแม็กเดิมที่เขาออกแบบมาให้เลย แล้วก็ อยากจะแต่งเติมอะไรก็ไปทำอย่างอื่น เพราะแม็กเดิมมากับรถนี่มัน นวัตกรรมมันต้องดีอยู่แล้ว ผมไม่เคยเล่นหรอกไอ้แม็กประเภทแบบ มียี่ห้อแล้วก็4วง 80,000เกือบแสนอย่างเงี้ย ผมก็ไม่รู้ว่าแม่งดีหรือพิเศษยังไง แต่ผมจะบอกว่า ไอ้ล้อเดิมของผมคันนี้มัน16หรือ15เองอะมั้ง ผมยัด19 4 19เขาเรียกอะไรบลาบลาบลาแล้วก็40เข้าไปเนี่ย ทั้งเข้าโค้งแล้วก็ทำทุกอย่างเนี่ยนะ มันจะนุ่มนวลเนียนเลย วิ่งวิ่งไม่กระชากด้วยเวลาออก รถเนี่ยล้อยิ่งเล็กเนี่ยมันจะยิ่งจี๊ดต้องเข้าใจการออกตัวใช่ไหม ผมเคยขับรถล้อเล็กอยู่แต่ยางมันใหญ่ ล้อยิ่งเล็กเหยียบทีเนี่ย จะสังเกตได้ว่ารถรุ่นใหม่ๆเนี่ย คันเร่งนี่มันจะแบบแตะปุ๊บแบบ มันจะมีจุดกระชากอะเวลาออกเกียร์หนึ่งหน้าบ้านหรือตรงไหนก็ตามแต่ พอใส่ล้อตัวนี้เข้าไป19เนี่ย เฮ้ย18เองนี่หว่า ก็อะไรก็นุ่มนวลเป็นปกติขึ้น แฟนผมนี่มันต้องเป็น เมียนักแข่งรถสมัยก่อนแกมันนั่งเงียบตลอดทางมันจะบ่นเวลาผมขับคล่อมเลนอย่างเดียว สุกี้ตี๋น้อยนี่แม่งโชคดีชิบหาย คนกินอย่างนี้เดี๋ยวก็ได้ทุนคืน ผมบอกได้เลยรถผมเนี่ยนะไปถ่ายคลิปโชว์แบบน้าแจ่มเนี่ยไม่มีอายใครนะ รับรอง ไม่ ต้องจูนสมองของผมด้วย ไอโคคุโอในการ์ตูนนี่มันรู้สึกไปอยู่กับเคนชิโร่แล้วมันตาบอดไปข้างนึง แล้วก็ตายไป แต่จริงๆมันเหมาะกับลาโอมากที่สุดแล้ว โคคูเอลตั้งแต่หลุดจากมือของลาโอไปก็โอเชิญตามสบายเลยครับพี่ถ้าอย่างนี้ ชิบหายเบรกกูเลื่อนด้วย ABS ทำไมเวลาเขาทำเบรกในตามร้านนี่แม่งเป็นแสนเลยเหรอวะ เบรกส้นตีนไหล ABS นี่ก็สุดติ่งแล้วนี่หว่า แม่ง ABS สไลด์เลยตะกี้โคคูโอแม่ง สงสัยเป็นหวัดไว้ฮะ เอาถึงบ้านแล้วโว้ย